คุณคิดว่าชีวิตคุณจะเป็นไงครับ ถ้าคุณสามารถควบคุมตัวเองได้หรือควบคุมชีวิตคุณได้ด้วยการมี smart watch เพียงแค่อันเดียวครับ ลองคิดนะครับ ถ้าวันนี้คุณสามารถมีสุขภาพดีได้ง่าย ๆ โดยการที่คุณสามารถควบคุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ความรู้สึกหรือว่าสุขภาพร่างกายของเรานะจาก smart watch เครื่องเล็กๆแค่หนึ่งเครื่องนะครับ และถ้าใครนะครับกำลังเป็นสายที่กำลังจะดูแลสุขภาพ หรือว่ากำลังจะจริงจังกับเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นครับ และนี่คือ Garmin venu สอง Series นะครับที่จะมาเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของคุณครับ และถ้าวันนี้นะครับคุณกำลังรู้สึกเครียดหรือว่าไม่สบายใจไม่สบายตัวเนี่ยต้องบอกว่า Garmin venu สอง Series นี้นะครับจะสามารถรับรู้ความเครียดของคุณนะครับผมสามารถประเมินผลหรือว่าประมวลความเครียดหรือว่าสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยออกมาได้นะครับผมไม่จะเป็นค่าออกซิเจนต่างๆ การเต้นของหัวใจนะครับผมหรือว่าระดับความเครียดของเราเนี่ยว่าเรามีเท่าไหร่แล้วนะครับผมเราก็จะได้ควบคุมหรือว่ายับยั้งของความเครียดของเราเนี่ยได้ทันท่วงทีนะครับและถ้าคุณนะครับเป็นสายที่ชอบออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับและไม่ชอบไปออกกำลังกายที่คนหมู่มากหรือว่าชอบออกกำลังกายคนเดียวนะครับผมบอกเลยว่า smart watch ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะครับผมเปรียบเสมือนว่าคุณเนี่ยมีเทรนเนอร์อยู่ที่บ้านนะครับโดยที่ไม่ต้องออกไปเจอใครเลยนะครับผมเพราะตัว venu สอง Series นะครับผมมีโหมดการออกกำลังกายที่เยอะแยะมากมายแถมยังมีระบบการแสดงผลท่าทางของการออกกำลังกายตามที่เราอยากออกได้ด้วยนะครับและใครนะครับผมที่เป็นสายเล่น weight หรือว่าอยากยกน้ำหนักหรือว่าสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ทำการ weight training ยกน้ำหนักเนี่ยแต่กลัวไม่ตรงจุดนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัว Garmin venu สอง Series นี้นะครับผมมีโหมด Workout ที่ทำให้เราได้เห็นหรือว่าเล่นกล้ามเนื้อเนี่ยได้ตรงจุด เพราะว่าเขาจะครับจะแสดงผลให้เราเห็นกล้ามเนื้อแต่ละจุดของการเล่นแต่ละท่าให้เราได้ออกกำลังกายได้ตรงจุดนะครับผมใครที่รักการออกกำลังกายคนเดียวเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวการออกกำลังกายผิดจุดเลยนะครับแล้วคุณสามารถบอกผมได้ไหมครับว่าคุณอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ และถ้าคุณรู้อายุคุณตอนนี้แล้ว แต่คุณรู้อายุร่างกายคุณหรือเปล่าครับว่าอายุร่างกายคุณเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว อายุร่างกายสำคัญยังไงนะครับผมอายุร่างกายจะเป็นการบ่งบอกถึงความเสื่อมสภาพของร่างกายเรา หรือว่าความแก่ลงของเรานะครับผมลองคิดนะครับว่าถ้าสมมติว่าอายุร่างกายของเราเนี่ยเสื่อมสภาพกว่าอายุจริงของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับถ้าคุณมี smart watch ของ Garmin ตัวนี้นะครับคุณจะได้รู้นะครับผมว่าอายุร่างกายคุณอายุเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็จะได้ดูแลสุขภาพของเราให้ทันท่วงที ให้อายุของเราที่อาจจะแก่เกินอายุจริงของเราเนี่ยกลับมาอายุเท่าเดิมได้นะครับผมแล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยออกกำลังกายจนสามารถทำให้อายุของเราเนี่ยเด็กลงกว่าอายุจริงของเราก็ได้นะครับผมเพื่อเรียกคืนความเยาว์วัยของเราได้นะครับผมแต่ถ้าเราไม่มีนาฬิการุ่นนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าสุขภาพเราแย่แค่ไหนแล้วนะครับการที่รู้อายุของร่างกายก่อนเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยรักษาสุขภาพได้ทันท่วงทีนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมตอบรับกับยุคใหม่หรือว่ายุคดิจิตอลนี้นะครับใครที่เป็นสายที่ต้องทำงานหรือว่าเดินทางกับรถไฟฟ้าตลอดเวลาเนี่ย smart watch ตัวนี้นะครับผมมีระบบ Garmin Pay นะครับที่สามารถใช้นะครับผม Rabbit Pay นะครับผมในการสแกนจ่ายไม่ว่าจะการเดินทางรถไฟฟ้านะครับเราก็สามารถเอานาฬิกาเนี่ยไปติดแล้วก็เข้าใช้รถไฟฟ้าได้เลยนะครับบอกเลยว่าเข้ากับยุคไร้การสัมผัสมากเลยนะครับผมเหมาะสมในการใช้งานมากเลยนะครับใครที่กำลังหาอุปกรณ์หรือว่าตัวช่วยดูแลชีวิตเนี่ยผมบอกเลยว่า Garmin venu สอง Series ตัวนี้เนี่ยก็ดีไม่แพ้กันนะครับเพราะมีระบบที่เอื้อต่อการดูแลสุขภาพ แล้วก็ การใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยมากมายเลยนะครับผมและใครนะครับผมที่คิดว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากทำเมื่อไหร่ก็ไม่สำเร็จสักทีนะครับบอกเลยนะครับถ้าคุณมี Smart Watch Garmin Venu สอง Series ตัวนี้นะครับผมชีวิตที่คุณคิดว่ามันยากหรือว่าการดูแลสุขภาพที่มันยากเนี่ยมันจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาทันทีนะครับผมมาทำให้การดูแลตัวเองนะครับเป็นเรื่องง่ายก็สะดวกสบายนะครับผมจาก Garmin Venu สอง Series และนี่คือทั้งหมดจาก ดี เค Review ครับ